มตออค่ะ,ะหนูโดนเรียนเหรอคะหนูเป็นมตนะมตหรืมอ,อรมชอ,อ,อ่าาหนูดีใจมากใช่ไหมหนูทำหน้าตาหนูดีใจใช่ไหมเล่ หนูมีช่องยูทูบด้วยปอชื่อช่องอะไรนาะอติดตามได้นะโอ้โอ้โอ้เน้อเด็กมอส